สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับก็มี 1 ตัวเลือกมาฝากกันนะครับไปที่เกมเกาโชเซเรียอาอิตาลีครับ ในเวลา 1:45 น.นาโปลีครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวครับ นาโปลีตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับมีอยู่ 77 คะแนนนะครับจาก 35 เกมนะก็เข้าใกล้ในการที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์มากเข้าไปเรื่อยๆครับเกมนั้นล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเอาชนะเลเช่ไปได้ครับ1-0 เกมลีกก็เท่ากับว่า 4 แมตช์หลังชนะรวดนะครับส่วนเจนัวครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนครับมีอยู่ 39 แต้ม เกมนัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็เปิดบ้านแพ้มิลานนะครับ1-2 เท่ากับว่า 3 เกมหลังแพ้รวดเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมนะฮะนาโปลีเนี่ยจะมีเจ็บอยู่ 3-4 ตัวนะครับ โดยแกนหลักในการขึ้นเกมลุกครับพวกสกอตแม็กโทมิเนโรเมลูลูกากูยังพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกแรกในเกมวันนี้ได้นะครับส่วนทางด้านของเจนัวเนี่ยจะมีแบนหนึ่งก็คือมอร์เทนทอสบี้นะครับแล้วก็เจ็บไปอีก 3-4 ตัวด้วยกันครับ ก็ตัวหลักในเกมลุกยังคงเป็นอันเดียสปีนามอนติครับหน้าเป้านะครับแล้วก็จะมีพวกจูเนียร์เมซิอาสอะไรพวกนี้ครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมได้ วันนี้เนี่ยโจทย์เขาให้นาโปลีต้องบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปครับผมมองว่าโอกาสที่นาโปลีจะชนะเนี่ยสูงนะครับแต่ว่าโอกาสชนะเบียดเนี่ย เป็นไปได้มากกว่าอาจจะชนะ 1-0 หรือ 2-1 มากกว่านะครับเชื่อว่าไม่น่าจะขาดนะครับคู่นี้มองว่าเจนัวมีโอกาสแพ้ ไม่ขาดมากกว่าครับขอเลือกเชียร์ที่เจนัวครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2เกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเกม ยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับซึ่งถล่มแอตเลติกบิลเบาไป4-1 ขณะที่ทางด้านเวสต์แฮม5นัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับเป็นการเสมอ3แล้วก็แพ้2เกมล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับเป็นเกมลีกนะครับเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-1นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย35 นัดมีอยู่39 แต้มขณะที่เวสต์แฮมเอง35 นัดมีอยู่37 แต้ม ทั้งคู่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับเพียงแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผ่านเข้าไปชิงชนะยูโรปาลีกแล้วเนี่ยทำให้นักเตะก็ดูมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เวสต์แฮมเองไม่ใช่เป็นทีมที่ ดีมากนักนะครับเกมเนี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะมีดาวรุ่งหลายตัวลงเล่นนะครับแต่ผมยิ่งดูว่าในถิ่น แมนยูยังน่าจะเบียดชนะเวสต์แฮมไปได้คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้ไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างโตริโน่ครับเปิดบ้านพบอินเตอร์มิลานคู่นี้ลงสนามเวลา 23 นาฬิกาตรงครับซึ่งทางเจ้าถิ่นโตริโน่นะครับได้มา 35 นัดมี 44 คะแนนครับขณะที่อินเตอร์มิลาน 35 นัดมี 74 คะแนนโดย 5 เกมที่ผ่านมาโตริโน่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเวเนเซียมา 1-1 ขณะที่อินเตอร์นะครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเล่นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เอาชนะบาร์เซโลนามาได้นะครับในช่วงการต่อเวลาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับโดยสถิติการเจอกันคู่นี้อินเตอร์ข่มมิดเลยครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังชนะรวดนะครับในซีซั่นนี้ก็เปิดบ้านชนะโตริโน่มา 3-2 ครับซึ่งวันนี้เงื่อนไขคือให้อินเตอร์บังคับยืนพื้นก่อน 1 ประตูนะครับก็ดูว่าชั่วโมงนี้เชียร์ได้นะครับความมั่นใจแน่เต็มเปี่ยมนะครับกับสถานการณ์ในลีกที่ยังต้องการ 3 แต้มเพื่อลุ้นแชมป์เนี่ยแถมทีเด็ดทีขาดยังดีกว่าสถิติก็ข่มครับเพราะฉะนั้น 1 ประตูคิดว่ามีลุ้นไปที่แมตช์ที่ 2 นะครับคู่นี้เลือกอินเตอร์มิลานครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันอาทิตย์ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับซังเปาลีครับแฟรงก์เฟิร์ตก่อนเตะรั้งที่ 3 ครับ 32 นัด 56 แต้ม มีโอกาสที่จะคว้าโควต้าฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกค่อนข้างสูง ยังไม่การันตีนะครับ บอลบุนเดสลีกาเหลือ 2 เกมรวมวันนี้ด้วย แต่โอกาสทำได้สูงมากๆครับ ส่วนทางฝั่งซังเปาลีครับ อันดับ 15 32 นัด 31 แต้มเนี่ยหนีตกชั้นเต็มตัว ตอนนี้มีความเสี่ยงในส่วนของการตกไปอยู่อันดับ 16 ซึ่งมันจะเป็นโควต้าในการต้องเพลย์ออฟกับทีมในลีกา2นะครับผม วันนี้เนี่ยแรงกระตุ้นมีด้วยกันทั้งคู่นะครับแฟรงก์เฟิร์ต 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ส่วนซังเปาลี 5 เกมหลังเสมอ 3 ชนะ 1 แพ้ 1 รวมๆแล้วเป็นทีมที่เหนียวแน่นพอกัน แต่แฟรงก์เฟิร์ตวันนี้สภาพความพร้อมดีกว่านะครับ พวกเขาแทบจะไม่ขาดใครเลย เช็คฟิตแค่มาริเออร์เกตเซ่ครับ ส่วนเควินแทรปสถานการณ์ 50-50 แต่ดูแล้วน่าจะลงได้ ส่วนซังเปาลีเนี่ยวันนี้เสียหายครับ เนื่องจากนิโคล่าวาซิชแล้วก็ทางซีเบวันเดอร์เฮเดนเนี่ยติดโทษแบนพร้อมกัน 2 คน แถมแจ็คสันเออร์ไวกองกลางกัปตันทีมก็เจ็บนะครับ ฉะนั้นสภาพซังเปาลีเนี่ยต้องบอกพร้อมแค่ประมาณ 60% เท่านั้นเองนะครับ รวมๆแล้วเป็นแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าแน่นอนเล่นในถิ่นด้วยนะครับศักยภาพมีกว่าแรงกระตุ้นก็ถือว่าดีวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะได้ครับคู่นี้ขอมองไปที่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตว่าจะทำได้ดีนะครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ